สวัสดีครับผมช่างนพวัสมอนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมในเพจ A100 พาเที่ยวแล้วก็ ช่อง YouTube A100 พาเที่ยวเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับโชคหน้า A100 นะครับ นี่ครับ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับการตั้งโชคหน้านะครับให้สองฝั่งนี้มันเท่ากันเราจะตั้งยังไงนะครับ เนี่ยครับ ทางฝั่งนี้พอเราเลือกมา เปลี่ยนซีลโช้คหรือเปลี่ยนกระบอกโช้คหรือเราถอดกระบอกโช้คไปชุบนะครับเราใส่เข้าไปแล้วบางครั้งมันอาจจะไม่ตรงกันไม่เท่ากัน มันก็อาจจะทำให้ เกิดปัญหาซีลโช้คแตกเร็วรั่วเร็วนะครับมันเป็นเพราะว่า ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเราตั้งโช้คสองฝั่งไม่เท่ากันนะครับ ในกรณีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าโช้คสองฝั่งนี้มันเท่ากันหรือไม่เท่ากันเราก็ใช้เนี่ยครับ เป็นน็อต แกนล้อหน้าเราเนี่ยครับ เสียบเข้าไปในรูโช้คเนี่ยครับรูที่เราใส่เนี่ยครับ ถ้าสองข้างมันเท่ากันมันก็จะเสียบเข้าไปพอดีแล้วมันก็จะหมุนคล่องอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับประมาณนี้เนี่ยครับ สองฝั่งเวลาเราเสียบเข้าไปมันต้อง มันต้องเข้าพอดีนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ คือสองฝั่งนี้ก็คือเท่ากัน balance กันนะครับ มันก็จะไม่แตกครับเนี่ยครับคือเราตั้งได้เท่ากันแล้วนะครับประมาณนี้คราวนี้เราจะรู้ได้ไงว่ามันจะเท่ากันไม่เท่ากันเราจะตั้งไงครับ ถ้าเวลาเราจะตั้งนะครับเราก็คลายเนี่ยครับ น็อตเบอร์สิบสี่ สองฝั่งเนี่ยครับ เนี่ยครับน็อตเบอร์สิบสี่สองฝั่งนี้นะครับคลายออก ให้มันหลวมๆหน่อยนะครับแล้วเราก็ มาไขน็อตข้างบนตรงนี้ครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับน็อตข้างบนตรงนี้ ไขเพื่อจะตั้งให้โช้ค สองฝั่งนี้มันเท่ากันนะครับก็ก็ลองดูนะครับ เพื่อความ ชัวร์ของโช้คหน้าเรานะครับมันจะได้ไม่เกิดปัญหาแตกบ่อยรั่วบ่อยนะครับแล้วก็ เวลามันเด้งขึ้นมันก็จะ balance กันสองฝั่งนะครับทำให้รถเรา ทรงดีเวลาขี่ไม่เสียทรงนะครับ เนี่ยครับก็ประมาณนี้ เวลาเราตั้งอย่าลืมนะครับอย่าลืมคลายสองตัวนี้ห้ามลืมเด็ดขาดนะครับต้องคลายนะครับ ถ้าไม่คลายนี่ไม่ได้เลยนะครับสองฝั่งนี้ ก็ประมาณนี้ครับ สองฝั่งก็ใส่ ต้องลื่นแบบนี้นะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ ห้ามขืนห้ามอะไรนะครับ ถ้าขืนสักนิดนึงมันก็ไม่ดีต่อรถเราครับไม่ดีต่อซีลโช้คเราครับเวลาเด้งมันจะกินแถบหนึ่งนะครับ เนี่ยครับก็ประมาณนี้ สำหรับการตั้งกระบอกโช้คหน้ารถ Suzuki A100 ของเรานะครับ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับช่างนพวัสมอครับผม